สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาทำครีมบำรุงผิวสูตรดีแล้วก็ง่ายอีกเช่นเคยนะคะครีมสูตรนี้จะช่วยให้ผิวชุ่มชื้นช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะตอนนี้หน้าหนาวแล้วนะคะเราต้องหาครีมสูตรไหนที่บำรุงอย่างล้ำลึกนะคะโอเคค่ะเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูที่ทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เจลวัสลีนในส่วนของเจลวัสลีนนะคะเขาจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสสุดยอดเรื่องริ้วรอยเรื่องความชุ่มชื้นนะคะในส่วนของวัสลีนเนาะเราจะใช้เจลวัสลีนอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะเจลวัสลีนหนึ่งช้อนชานะคะคือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นในส่วนของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีนะคะเราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเพื่อจะไปละลายวัสลีนนะคะหรือใครจะเอาไปละลายในน้ำอุ่นก็ได้เลยนะคะเราจะใช้เจลวัสน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะไปไปเลยค่ะ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาได้เลยนะคะเพื่อที่จะไปละลาย วัสลีนนะคะถ้าใครไม่มีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็ใช้ Baby Oil Johnson หรือน้ำมันมะกอกก็ได้เลยนะคะใช้แทนกันได้เลยนะคะหรือน้ำมันเมล็ดถั่วอัลมอนด์ใช้แทนได้เลยนะคะเราก็มาคนผสมสองตัวนี้ให้เข้ากันก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปผสมตัวอื่นนะคะผสมให้เขาเข้ากันแบบนี้นะคะเจลวัสลีนถ้าเขาโดนน้ำมันเขาก็จะผสมง่ายแบบนี้นะคะไปนี่เลยนะคะคือแป้งข้าวโพดนะคะในส่วนของแป้งข้าวโพดก็จะช่วยให้ผิวของเราเต่งตึงช่วยให้ผิวของเรานวลเนียนกระชับรูขุมขนนะคะในส่วนของแป้งข้าวโพดก็จะช่วยขจัดสิ่งสกปรกตกค้างออกจากรูขุมขนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะให้ผิวของเราเต่งให้ผิวของเราตึงให้ผิวของเรานวลเนียนนะคะเราจะใช้แป้งข้าวโพดอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ นี่นะคะใส่ไปเลยค่ะหนึ่งช้อนชานะคะนี่นะคะใครมีแบบเป็นน้ำก็ใส่ไปเลย สี่ถึงห้า หยดนะคะใครมีเป็นแคปซูลแบบนี้ใช้หนึ่งแคปซูลนะคะในส่วนของวิตามินอ ีก็จะช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะในส่วนวิตามินอ ี เราจะใช้เป็นหนึ่งเม็ดแบบนี้เลยนะคะนี่เลยนะคะคือน้ำมันกุหลาบนะคะในส่วนของใครที่ไม่มีน้ำมันกุหลาบเราก็ใช้ Baby Oil Johnson แทนก็ได้นะคะหรือถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใช้เลยก็ได้นะคะถ้าใครมีน้ำมันเมล็ดถั่วอัลมอนด์ก็สามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะในส่วนของน้ำมันเมล็ดกุหลาบก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีสุดยอดเลยนะคะเรื่องลดเลือนริ้วรอยนะคะเราจะใช้น้ำมันกุหลาบอยู่ที่ สี่ถึงห้า หยดนะคะ ใส่ไปเลยน้ำมันกุหลาบนะคะหลังจากนั้นเราก็มาคนส่วนผสมให้เข้ากันคนค่อยๆนะคะ นี่ค่ะเขาเหลวนิดนึงค่ะเดี๋ยวจะเพิ่มแป้งข้าวโพดลงไปอีกนะคะข้าวโพดเติมลงไปอีกครึ่งช้อนนะคะเป็นช้อนครึ่งนะคะ เราทำออกมาแล้วเนื้อของเขาจะเนียนสวยแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ เนียนสวยมากๆเลยนะคะสูตรนี้ใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอนเลยนะคะก็จะให้ความชุ่มชื้นกับผิวของเรามากๆเลยนะคะ หรือใครจะพอก ทำเป็นพอกทำเป็นมาร์กก็ได้นะคะเราทาแบบนี้ส่วนที่ควรจะพอกนะคะให้ทาแบบนี้หนาๆนะคะ ทาหนาๆแล้วก็ทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีหรือแล้วแต่เรามีเวลานะคะจะไม่เป็นอันตรายต่อผิวเรานะคะ แล้วเราก็ไปล้างออกได้เลยนะคะในส่วนของคนจะพอกนะคะวิธีล้างใช้กระดาษเช็ดชู่ก่อนนะคะเช็ดออกก่อนแล้วเราค่อยล้างนะคะหรือใช้ผ้าเช็ดตัวผืนเล็กๆชุบน้ำอุ่นแล้วก็มาเช็ดก่อนหลังจากนั้นเราก็ล้างหน้าได้ตามปกติเลยนะคะ ในส่วนของคนที่จะทาเป็น day cream night cream ก็ทาไปเลยนะคะทาบางๆแบบนี้เขาจะไม่เหนียวเหมือนทาวัสลีนนะคะ เราผสมแบบนี้นะคะเขาจะไม่เหนียวไม่หนืดไม่หนานะคะเขาจะลื่นดีมากๆเลยนะคะจะทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะในส่วนของคนที่ทาแบบนี้ทาได้เลยนะคะสูตรนี้สามารถเก็บอุณหภูมิห้องได้เกือบเดือนเลยนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็อย่าลืมไปทดลองทำใช้ดูนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ